วันพุธที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายเดชา พฤกษ์พัฒนรักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนกรมบัญชีกลาง ผู้แทนกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน แทนผู้อำนวยการกองนิติการ และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณากลั่นกรองคำขอขยายระยะเวลาการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานคลังพลาซ่าจำกัด หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน